ตอบคำถามนะท่านนี้นะครับที่ถามว่าเหยื่อใยแพลงก์ตอนนะครับผสมยังไงนะครับหลายวิธีนะครับเอาวิธีแรกก่อนนะครับใส่ฝานะครับลงไปในภาชนะนะครับเลือกกลิ่นที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นผงเร่งกลิ่นนะครับคาวตับหรือว่ากุ้งนะครับที่ผมมาตกนะครับงานเหมาปลานิลนะครับอยู่ที่บ่อลุงเวยนะครับโดยใช้เหยื่อใยแพลงก์ตอนนะครับกับหัวเชื้อผงคาวตับตัวนี้นะครับในการสร้างกลิ่นนะครับใส่เข้าไปในเหยื่อใยแบบนี้เลยนะครับคนคนคนใช้ฟิโรโมนรวมฝูงอันนี้นะครับผสมน้ำไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือวิธีที่1นะครับวิธีการใช้ก็เอาตะขอเบ็ดนะครับมาวางแล้วก็เอาเหยื่อใยไปวางแล้วก็ดึงเลยนะครับก็ใช้ได้เลยตกได้เลยนะครับอันนี้คือวิธีที่2นะครับจะทำนวดนิ่มเหยื่อใยมาไว้แบบนี้นะครับเอาเหยื่อของเราเนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็นวดเลยคราวนี้นวดคลุกเลย ครับนวดไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยมาปั้นเม็ดนวดนิ่มได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเย็นครับว่าผลงานของรอยนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับกับเหยื่อใยแพลงก์ตอนนะครับตอนเย็นส่งงานให้ดูครับผลงานวันนี้นะครับ ไม่ไหววะ
Stop ก่อนไหมครับ
ตามเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับจะเป็นชุดตีหายสายหามนะครับในจัดโปรโมชั่นก็คือจะเป็นเหยื่อตกปลาร้อยลิตรกูเตนเชื้อผงเร่งกินอีก2ซองเสร็จให้นะครับสำหรับนะที่สนใจชุดนี้นะครับผมแถมหัวเชื้อผงเร่งกินให้ไปอีก2ซองนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้7ชิ้นนะครับ
และนี่คือผลงานของชุดสี่สหายสายหาบนะครับกับเหยื่อใยแพลงก์ตอนนะครับที่บ่อตกปลาลุงเหวยครับไผ่ขอดอนจังหวัดพิษณุโลกทดลองใช้ผลิตภัณฑ์จิ้มนาฬิกาสั่งซื้อสินค้าด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สนใจ ขอขอบคุณเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ตกปลาร้อยลี้เหยื่ออร่อยต้องร้อยลี้เหยื่อดีปลาชอบ